พระเวสสันดรชาดก กัณฑ์ที่ 1 ทศพร 19 พระคาถา พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว เสด็จไปโปรดพระเจ้าพิมพิสาร แห่งกรุงราชคฤห์ ต่อมาเสด็จกลับเมืองกบิลพัสสุด โปรดพระพุทธบิดา พระเจ้าสุทโธทนะ และพระประยูรญาติ เกิดเหตุการณ์ฝนโบกขรพรรณตกลงมา เป็นฝนที่มหัศจรรย์ ตกเฉพาะจุด ไม่เปียกโดยรอบ แสดงถึงอิทธิปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้า การเทศนา พระสงฆ์สาวกกราบทูลอาราธนาให้พระพุทธเจ้าแสดงมหาเวสสันดรชาดก พระองค์เริ่มต้นเล่าย้อนอดีตไปถึงกัปที่ 98 ก่อนปัจจุบัน ณ เวลานั้นมีพระนางองค์หนึ่งชื่อผุสดี ผู้ซึ่งในอนาคตจะได้เป็นมารดาของพระเวสสันดร ได้ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากพระอินทร์ พรทั้ง10ประการที่พระนางผุสดีทูลขอต่อพระอินทร์ คือ ขอให้ได้เกิดในกรุงมัทราช แคว้นสีพี เพื่อได้มีฐานะสูงสมเกียรติแห่งมารดาพระโพธิสัตว์ ขอให้มีดวงเนตรคมงามและดำขลับดังลูกเนื้อทราย ดวงตาแสดงถึงความเมตตาและปัญญา ขอให้คิ้วคมขำดังสร้อยคอนกยูง ลักษณะงามตามความเชื่อของคนโบราณ ขอให้มีนามว่าผุสดี ดังภพเดิม ชื่อที่มีสิริมงคลต่อการเป็นมารดาของพระโพธิสัตว์ ขอให้มีพระโอรสเกริกเกียรติที่สุดในชมพูทวีป คือพระเวสสันดรที่จะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ด้านทาน ขอให้พระครรภ์งามไม่ป่องนูนดั่งสตรีสามัญ เชื่อว่าผู้บำเพ็ญบารมีควรมีลักษณะพิเศษแม้แต่ตอนตั้งครรภ์ ขอให้พระถันเปล่งปลั่งไม่ยานคล้อย เน้นความงามสง่างามของสตรีผู้มีบุญ ขอให้เส้นพระเกศาดำขลับตลอดชาติ สื่อถึงความงามเป็นธรรมชาติ ขอให้ผิวพรรณละเอียดบริสุทธิ์ดุจทองคำธรรมชาติ บ่งถึงความบริสุทธิ์ผุดผ่องจากภายใน ขอให้ได้ปลดปล่อยนักโทษที่ต้องอาญาประหารได้ แสดงถึงอำนาจและพระเมตตาที่สูงยิ่ง อานิสงส์ของการฟังกัณฑ์ทศพร ผู้ที่บูชาหรือตั้งใจฟังกัณฑ์ทศพรด้วยจิตศรัทธา จะได้รับอานิสงส์ดังนี้ ได้ทรัพย์สมบัติดังปรารถนา หญิงจะได้สามีที่ดี มีความสุขกายสบายใจ ชายจะได้ภรรยาที่ดีสมใจนึก มีบุตรที่ดี ว่านอนสอนง่าย ลูกชายลูกสาวมีรูปร่างงดงาม มีความประพฤติดี มีกิริยาเรียบร้อย อานิสงส์เหล่านี้ไม่ใช่เพียงแต่เน้นความสุขทางโลก แต่สะท้อนถึงผลแห่งการบูชาคุณความดีของพระโพธิสัตว์ และการตั้งเจตนาที่บริสุทธิ์เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ บทสรุปโดยรวมของกัณฑ์ทศพร กัณฑ์ทศพรเป็นดั่งบทเปิดแห่งมหาชาติที่ให้แสงสว่างแห่งปณิธานอันยิ่งใหญ่ของพระโพธิสัตว์ แสดงให้เห็นว่าแม้แต่การเป็นผู้ให้กำเนิดพระโพธิสัตว์ ยังต้องเกิดจากการอธิษฐานตั้งจิตในบุญ จึงปลูกฝังแนวคิดว่าทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากเจตนาอันบริสุทธิ์ และบุญบารมีต้องสั่งสมอย่างต่อเนื่อง